สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เพชรมีวิธีการนุ่งซิ่นวาดอีกหนึ่งวิธีมาฝากนะคะ เราใช้อุปกรณ์คือเข็มกลัดค่ะ วันนี้พี่เพชรเตรียมเข็มกลัดไว้2ตัวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะกลัดในตำแหน่งไหน ลองทำตามดูได้ค่ะ ตัวที่1เราจะกลัดไว้ด้านในนะคะ เรารวบซิ่นให้แน่นที่สุดที่เราจะใส่นะคะ คิดว่าแน่นที่สุด แล้วก็นำภาพวาดไว้ด้านหน้านะคะ ตัวแรก เราจะกลัดไว้ด้านในค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตัวที่2เราจะกลัดไว้ด้านนอกค่ะ เพื่อความสวยงาม แบบนี้ค่ะ รับรองไม่หลุดนะคะ เราจะพับ หัวหรือไม่พับก็ได้ค่ะ จะปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ลองนำวิธีไปปรับใช้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ